ไม่ ว่าไปแล้ววันนี้
วันนี้นะมาหน้ามารดน้ำต้นไม้เตางอยยังไม่กลับ
วันนี้มากับพี่มานาครับ แล้วก็พี่แหวงครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับเฮียเดย์ครับ
อันนี้คลิปแล้วนี่
คลิป
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
นะ พา ลุงแหวงมารดน้ำนอกสถานที่ครับผมรดน้ำต้นไม้นอกสถานที่ นะฮะ
เอาแล้ว มากินกาแฟนอกสถานที่ดีกว่ามั้งเมื่อกี้มากินกาแฟนอกสถานที่พี่เดียพามาเฮียเดีย
โอเค เออนั่นแหละ
นี่พากลับบ้านเลยตั้งแต่พามาแต่เมื่อวานมาตัดผมนะครับ ตัดผมมาข้ามวันข้ามคืนแล้วนะครับเนี่ยพาผมกลับบ้านเลยแล้ว ผมอยากกลับบ้าน อยู่รถน้ำต้นไม้ เฮ้ยผมเดินไม่ได้มันไกลรถเมล์ก็ไม่มี เนี่ยไม่มีรถไปอย่างนี้ครับวันหลังผมจะเอารถมาไม่ได้รถเก๋งมอเตอร์ไซค์ก็ยังดี
หล่อขึ้นเลยฮะมาที่เตางอยหล่อขึ้นเลย
มันไม่ได้กลับแค่งานนี้นะ
เห็นผมทรงใหม่แล้วตะลึงใช่ไหมฮะ
โอ้ลึงนะ
หล่อมาก
ตรงใหม่แล้วเนี่ยไม่รู้ใครตัดให้มัน
นะฮะ เขานี่ไม่มีแล้วแต่ก่อนนี่ผมนี่ยาวเฟ้ยเลย
ไม่มีแล้วเก่า ผมยาวเลย
นะตัดผมเลยหล่อขึ้นเลยนะฮะลุงแหวงนะ ยังโสดนะครับยังโสด
โสด
นะฮะเปิดรับสมัครแม่บ้านนะครับ
เอารู้ยังไงว่าผมโสดน่ะ
เอ้า
รู้ยังไง
ไม่มีแฟนไม่เหรอ
ไปแอบดูเหรอ แอบดูเหรอมีกล้องติดตามตัวผมป่ะนี่
ก็ถามกันดีแล้ว ก็ถามกันดีแล้วถามเจ้าเจ้าว่าเจ้าจะโสด
นะ กล้องอ่ะ เอากล้องไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงไหนไม่รู้จักหมดแล้ว แอบมีกล้องหรือเปล่า
ก็ถามกันอยู่แล้วสิเจ้าอยู่หูจักกันเนาะเจ้าว่าเจ้าโสดคนก็ว่าเจ้าโสดเนาะเออเขาบอกตามความบอกของเจ้า
เต้นงามไหมนี่เต้นกับลุงพลงามไหมเจ้าอ่ะ สวยมากเลย ออก TikTok ด้วย
เออยังอยู่ใน TikTok อยู่นะ
เออ
เอามันก็อยู่หมดแล้วมันก็อยู่ตั้งตอกมาตอกมันอยู่น้ำกันหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ เออ กลายเป็น
กับพี่บ้านนอกนะ
ดังใน TikTok ไปแล้วตอนนี้
บ้านนอกก็เต้นสวยเต้นตลก
เออนั่นแหละเห็นไหม
เต้นแปลกๆยักท่าอะไรไม่รู้ใครพาเต้นท่าเนี่ยคิดไปได้ไง
นั่นแหละ
ไม่บอกนี่บอกเนี่ยท่านี้แหละจำได้ครับเนี่ย
นี่ท่าลุงจิมมี่
มันจะมีอ่ะ โอ้ท่าว่าเตะก็เตะบอล
ลุงจิมมี่นี่ลุงจิมมี่
เดี๋ยวเป็นตรงนี้เหรอ
นี่ลุงจิมมี่ ยังอยู่
เราพี่ไทยบ้านนอกก็เต้นไง จำได้ไหม อันนี้ท่าอะไรลุงตังคลอดลูกว่ะ กำลังหยอกลูก
คุณเอาตังค์ก่อนลูกดิ
โอ้ยท่าอะไรมันแปลก
แปลก
ท่าแปลกน่าจะจับไปออกรายการไปเต้นโชว์กันทั้งประเทศนะแบบนี้
ๆเออ
ให้เขาได้หัวได้ยิ้มมั่งเขากำลังเครียด
นั่นแหละ
ช่วงนี้กำลังตึงเครียดประเทศไทยกำลังเครียด
อืม
เซ็ง
นั่นแหละ
ไม่มีตังค์มั้ง
อืม
มันมีตังค์มันก็ไม่เครียดหรอก
นั่นแหละ
ต้องมีอะไรคลายผ่อนคลายหน่อยให้เห็นแล้วยิ้มอารมณ์ดีเป็นไงนะ ต้องดูท่าเต้นของ มันนอกเด้อ
เออ
กับพี่มานาเนี่ย เอาอะไรอีกล่ะเนี่ยจะถ่ายอีกแล้วเหรอ
จะถ่ายคลิปเหมือนกัน
อ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละ
โอ้
สักคลิปแล้วกันนะ
เขาก็ถ่ายให้เขาก่อนให้เขาก่อน
เอาแค่ก่อนนะ
ให้เขาเรา
เอาด้วยกันนี่แหละ
ให้เขา ได้มีคนติดตามมีคนดูมั่งก็แสดงให้เขามั่งเด้
เออ เออ
ช่วยเขามั่งเราสัญญาว่าจะช่วยเขาเนี่ยนี่กำลังช่วยอยู่นี่
เอา
กำลังช่วยอยู่นี่พาผมกลับบ้านเดี๋ยวนี้ เอารถอยู่นู่นเอากลับบ้านเลยมันกี่โมงเลยเนี่ย วัดก็ไม่ได้ไปน้ำก็ไม่ได้ลดพามานอนแล้วตั้งคืนข้ามคืนอยู่ไหนวะ ยายยังไม่ถามหาเลยยาย ยายถามหาผมแทบเลย ไม่นั่งจมเลยเหรอ ไม่เห็นนะจ๊ะ ผมเลยมาบ่อยๆไม่ได้ไงผมไม่ค่อยมายายจะถามหา
ครับผม
ผมแต่เรียกต้นผู้เฒ่า แต่ก็บอกอยู่ว่ากินข้าวอยู่เตาง้อยว่างี้ แต่นอนอยู่นะมั้งไม่มาเลยจ้ะ อะไรก็ไม่ว่าจะมานอนมาตัดผมนะ
นี่คือบรรยากาศวันนี้เนาะโอ้อากาศดี แล้วอากาศเราพร้อมเดินทาง
เนี่ยตัวผมอ่ะว่าพาผมมาตัดผมเลย
อืม
ข้ามวันข้ามคืนนี้พาผมไม่กลับเลยเนี่ยตัวผมเลยเนี่ยผมว่าเขาจะมาตัดผมแต่ผมไม่เคยมาสักที
เอ้า
ครั้งแรกเลยเพิ่งมาตัดผมต่อไงอ่ะ
เนาะ ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครั้งแรกอ่ะ
นั่นแหละก็ดูให้เต็มที่เลย
ยักดวงดีไม่ดีครับเจอเฮียเลย
ดี
เจอเฮียเดียวก็ยาวเลยวะ กินข้าวกันพร้อมกัน ไม่ให้กลับอยากไปนอนจะเกินกว่ามันไกลเดินทางลำบากมันอันตรายเนาะมันค่ำคืนเนาะ
ฮะ
นอนพักมีแรงแล้วค่อยไป
อืม
จะถ่ายอีกแล้วบอกไม่ให้ถ่าย ถ่ายอะไรเนี่ยไม่จะไลฟ์สดอยู่แล้วเนี่ยให้เขาไลฟ์มั่งก่อนน่ะ น่ะไม่เราช่องไหนน่ะช่องไหนมาเดินไปเดินมาอ้อมเราอยู่
อ่า
นะ
ชายกบทีวี
ใช้กบทีวีครับผม
ชายกบทีวี
ครับผม
โอ้
ชายกบทีวี
ทรงคือนะ
ฮะ
หุ่นให้เนาะชายกบนะ
ใช่ ฮะ
ไอ้ชอบนอนบ่ชอบนอนเวียนบ่ชายกบอ่ะ
คนสิบอสอบน้ำเงินอยู่มั้ย
เขาชอบนอนเวียนไหม ไม่ชอบอ่ะ อยากเห็นหุ่นให้น่าจะชอบนอนเวียนนั่นเนี่ย ให้แล้วไล่หุ่นนี้มันไอ้ทางนี้มันใครมันน้อยใครน้อยเหมือนกันเนี่ยตรงนี้
อ๋อ
นะเราชายกบอ่ะ
ซ้ำกัน
ทำกันบ่
เออ
วัดกันละเตะ
น่าจะซ้ำกันนะ
ลองเอากระแทกกันด้วย ดึงดึกดึงดึกดึงดึกโอ้
เออ
มันไม่เหมือนตอนหนุ่มๆใช่ไหม
อืม
หนุ่มฟอหลอกเยอะตอนหนุ่มไม่มีไหมนี่ ไม่มี
โอ้ตอนหนุ่มเนี่ยหุ่นนี่เฟี้ยวเลย
โอ้โห หุ่นเฟี้ยวเลยนะสาวนี่กรีดการเลยใช่ไหม
เออ 30ต้นๆนี่หุ่นจะเฟี้ยวเมื่อเริ่มป่องตอนอายุ40ต้น
40เราเริ่มว่าเราแก่
ๆ
เราเริ่มมันขึ้นมาหน่อยหนึ่งตอนนี้เราแก่
ตอน 30ต้นๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้กล้ามจะเป็นอย่างนี้ มืดๆพอปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะไหลลงไป
ไหลลงไป
แล้วมาปุ๊บตรงนี้
ช่วง40 ปี ตอนนี้40เท่าไหร่แล้วพี่มานา
44 45แยกเข้า 40
โอ้เอาไปเอามาก็อายุพอๆกันเลยเนาะ
อืม
พอๆกันเลย
อ่ะ แต่ว่า
จะใครเป็นพี่เป็นน้องอายุพอๆกันเลย
เออ
อายุเท่ากับพี่หนุ่มเลยฮะพี่หนุ่มก็ 45
แต่ ว่าแก่กับผมใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมแต่แรงว่าเครียด คนที่แก่เร็วเนี่ยคือความเครียด ความทุกข์ความกังวล ปล่อยวางน้อย ไอ้มันจะแก่ไว ถ้าคนยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีมันผมเนี่ยมันจะแก่ช้า
อืม อ๋อ
เห็นไหมดูเนี่ยเขายังว่าผมไม่แก่นะ
ใช่พี่ไม่แก่
แต่จริงๆผมอายุเท่ากันเลยนะกับพี่มานานะอายุเท่ากันเลยนะ
ใช่ เพราะว่าการรับผิดชอบหน้าที่การงานต่างๆมันจะต่างกัน
ครับเป็นอย่างนี้
นะฮะ ของผมนี่มันจะหลายๆอย่างต้องคิด
เพราะช่วงที่ผมก่อนที่ผมจะมานี่ผมไปทำสมาธิมา
ก็เลย เชื่อไหมผมไม่ได้หัวเราะมาอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะเนี่ย
เลย
จริงเออ
เพิ่งมาเจอใครถึงหัวเราะ
มาที่นี่อ่ะมาได้คุยเออมาคุยมา
มาที่นี่ มาอยู่ที่กกอก
มากลายเป็นตลก
ก็อยู่คนนั้นคนนี้ก็ได้หัวได้ยิ้ม
เออกลายเป็นปล่อยวางไปตอน
ปล่อยกันปล่อยวาง
นี้ก็เริ่มหล่อขึ้น
อารมณ์ เริ่ม หล่อขึ้น
ใช่ตอนนี้เริ่มขึ้นเริ่มหุ่นดี
จากแต่เก่าไม่ค่อยหล่อใช่ไหม
ครับแล้วก็
พอได้ยิ้มได้หัวก็เริ่มหล่อขึ้นมา
เออเริ่มดีเริ่มอายุ ชะลออายุ
เดินมาถึง
เออให้แบบดูอ่อนเยาว์อะไรประมาณนี้ดูน่าจะหนุ่มขึ้นตอนนี้
นวลยาวขึ้นนะนะ น่าจะหนุ่มขึ้นนะ
ครับ
ครับดีใจด้วยครับที่หนุ่มขึ้นครับดีใจด้วย
ไม่ได้
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวพี่ไทยบ้านนอกได้หัวเนาะ
ครับ
เออ พวกเพลงเนาะ
ครับผม
ก็ได้หัว
ประมาณนั้น
เหลืออีก
คือทุกรสชาตินะที่บ้านกกอกเรามีอะไรทุกรสชาตินะ
ครับผม
ครับใครไม่มาอยู่ไม่รู้ครับทุกรสชาติครับมีหมดทุกรสชาติ
อ่า
เป็นชีวิตจริงเรื่องจริง
นั่นแหละ
ไม่ได้อิงนิยายเป็นเรื่องจริงของคนทุกข์คนเศร้าคนได้คนดี
อะไร
อืม
อันนั้นนี้ครับเหมือนชาวโลกเขาสนุกเป็นเรื่องที่สนุกครับถ้าดูโดยรวมสนุก มีหลายรสหลายรสชาติหลายสีสันมาก
26 ไม่ได้
มีทุกตัวละครตัวแสดงครับเหมือนกับละครเรื่องหนึ่ง
อืม ใช่ฮะ
แต่ใครเป็นมองไกลๆเราไม่มามองโดยรวมจริงๆเราจะบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
แล้วตอนนี้พี่อยู่ในบทไหนตอนเนี้ยในกกอกสตอรี่วันนี้
บทผมนี่บทซอกแซกไปทั่วครับครับเพราะว่าผมอยู่ทุกที่ทุกจุดนะ
อ๋อ ครับผม
ไปอยู่ตรงนั้นก็ได้อยู่กับคนนี้ก็ได้อยู่บ้านนู้นก็ได้อย่างนั้นนะผมแบบบทซอกแซกไปทั่ว
อ๋อ ครับผมสักไปทั่ว
ครับไม่รู้ว่าบทไหนนะ
ฮะ
ก็แล้วแต่ใครจะตั้งให้เขาจะตั้งให้บทไหน
อ๋อ
เพราะว่าผมมีหลายบทชื่อผมยังมีหลายชื่อเลย
ครับผม
พี่แหวงเบาแหวง
อืม
จานแหวง
เออ
จาแหวงตาแหวงลุงแหวง
ผม
พูดเดียวครับมีตั้งหลายแหวงเดียว
ผมอยากจะเปลี่ยนชื่อช่องพี่
เอามาใส่เฉยๆที่ไม่มี
ได้ไหม
ฮะ
แล้ว
ตัดคำว่าลุงออกได้ไหม
ลุง
เออ
เอาเป็นอะไรอ่ะ
เป็นบ่าว
บ่าว
ครับ
พญานาค
บ่าวแวงออนทัวร์
แล้วตอนนี้รู้ไหมไอ้แถวๆนั้นมันมีบ่าวอะไรที่ชอบป่วนๆเราเนี่ยบ่าวนะ
อ๋อก็มี
มีไหมมีบ่าวใช่ไหม
เออมีหลายบ่าวมี
อ๋อก็บ่าวที่มันป่วนเราตอนนี้ไม่มีบ่าวอยู่นะ
บ่าวไหน
แถวกกอกมันมีบ่าวป่วนเราอยู่นะบ่าวเนี่ย
อ๋อไม่มี
นะมีไม่มีได้ไง
อ๋อ
ก็ใกล้ๆกับบ่าวต่อยก็ฟังอยู่ใกล้ๆกันน่ะนะ
อ๋อ
อ่า
หาอะไรเนาะคิดก่อน
บ่าวหน่อยไม่มีบ่าวนะ
บ่าวตะกบปะ
บ่าวตะกบ
ไม่ใช่ เออแล้ว
มีบ่าวอยู่
ตะคบตะคบตะคบ
นี่มันไม่ทันเกมทันเรื่องทันงานเขาเลยเนี่ย
เออตะคบตะคบ
นั่นแหละ มันมีบ่าวเนี่ยก็แล้วก็อะไรก็ต้นใช่ไหมก็เป็นบ่าวใช่ไหมต้นอ่ะเนี่ยเขามีบ่าวอีกแหละ
อืม
แต่ละคนนะผมก็เอ๊ะผมจะอยู่ในกลุ่มบ่าวเขาหรือเปล่าเนี่ยเลยไม่เอาบ่าวเดี๋ยววะ
เอาหนุ่มแหวงกัน
ฮะ
หนุ่มแหวง
หนุ่มแหวง
หนุ่มแหวงออนทัวร์
ทำตัวแบบเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ฮะ ฮะ เออ เอออายุก็ยังน้อยอยู่ไปเรียกลุงแหวงได้ไง
ให้พระแถมภาพไปอันหนึ่งปกติบูชา
<laughs> อายุยังน้อยยังไงอายุเท่ากัน
แพงกว่าใหญ่
<laughs> น้อยจะไหน
แถมให้
เอาเป็นหนุ่มแหวง
นี่ ก็ผมหงอกก่อนนั้นน่ะโอ้คิดมากอะผมหงอกแล้วขาวๆแล้ว
เออเดี๋ยวจะไปแวะเซเว่นซื้อยาย้อมผมเลย
ไปเล่น ยาย้อมผมมา
หรือจะมา
ดีตัวอันนี้ไม่ต้องย้อมธรรมชาติให้มาเนี่ยดีแล้ว
หรือ
ดีแล้ว
วันนี้จะทุ่มสองทุ่มพาผมมาซื้อยาย้อมผมเลย
อ่ะกลับมาอีกเหรอไปซื้อยาย้อมผมเอาทำไมไม่ซื้อกลับไปเลยล่ะ
ฮะ
ไปก็แวะซื้อกลับไปเลย
ตังอยู่ตังอยู่นู่น
ตังอยู่นู่น
ครับ
อ๋ออยู่ไหนวะตังค์มัน
กลับไปเอาตังค์ก่อน
ใช้ลายเซ็น
อยู่ในกระเป๋าหรือในธนาคารกันแน่นะ
กอพอเนี่ยเซ็น
โอ้
ตุ๊บตุ๊บ
มันแปลกๆกันตังค์มันอยู่ในห้อง
ครูบาบอก เข้าใจบอกข้าเขียนเองบอกได้เนาะ
รถก็อยู่นี่คนก็อยู่นี่มันตังค์มัน
จะมา
จะให้ภาพองค์บรมครูทั้ง10ด้วยแล้วก็
ไปอยู่ไหน แล้วกลับฟังเขาคิดกันใหม่ว่าจะมาหรือจะไม่มา
เป็นยันนะ เรียกยันอะไรไม่ต้องเรียกลายเซ็นหรอกเพราะมันเห็นแล้ว
ไปตั้งหลักก่อน
นะยันปู่พลานิ
โอ้ มาไม่บ่อยไม่ได้ยายจมให้นะเนี่ย
กับยันอาจารย์เชียน
ผมมีผู้ปกครองนะเนี่ยไม่ใช่หนุ่มโสดนะเนี่ย
พลานิสิบก็จะเป็นบอ
ยายจมให้ ให้เราเป็นผู้ปกครองนะเนี่ยผู้ดูแล
มาซื้อยาย้อมผมเมื่อวานมาตัดผมวันนี้มาซื้อยาย้อมผมเนี่ยพาผมมาหน่อย
ใครมาบอกชื่อมาบอกชื่อมาด้วยติดต่อที่ทีมผมจะขับรถแล้ว ไปหาปู่พลา
มายา
เออ
นิสิบ
ยผม
เออ ผมหามาแล้วเนี่ย
18 ขวดมียันปัญจนาคาพร้อม
เอาวันนี้ จะเลิกง่ายไหมเนี่ยถ่ายมันกี่นาทีแล้วเนี่ยมันยังยืนถ่ายอยู่เลย
ภาพองค์บรมครูทั้ง10
โอ้จะว่าเล่นว่าหัวกันไม่ได้เลยนะเครื่องมาเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางมาที่กกอกต่อนะครับ
กอกๆแล้ววันนี้ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วใช่ไหมเต่างอยจะไปกอกๆนะ
ผู้อยู่ ช่วย ทุกคนหลวงปู่มั่นท่านก็ไปช่วยนะแต่มีถือไม้เท้าเนี่ยให้ด้วย
กลับแล้วมั้ง โอ้คนยังไม่ลงเลย เฮียอะไรยังไม่ลงเลยยังคุยอยู่เลยจะได้กลับง่ายไหม
นี่แจกที่แจกไปแต่ยังไม่ได้เซ็นเดี๋ยวจะเซ็นนะครับมันจะหมดแล้วเดี๋ยวเอาไปขาย689ให้ลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์บอกอย่าแจกเขาหมดนะอาจารย์นี่เห็นไหมองค์บรมครูทั้ง10คาถาสวดแบบนี้เดี๋ยวจะส่งให้อันนี้ไม่มีย่อต้องฝึกสวด
เดี๋ยวเราจะได้เดินทางมาที่กกอกต่อนะครับ
นะ เดี๋ยวต้องสวดนะครับนะนะโมไม่ต้องตั้งอุงกุลุกุลุมหาจริยาโปต่อเอโปแปอ่องโปมิงของโปต่อปิวโปต่อปุยสัจจามินสยาสังวิชาสยาเสวิชาพระมหาเทวะโอสัทธมหาเทระสยาก่ออหังวันทามิอธิฐามิอากัจจายะอากัจจายิอาจาริโยอารัชนานานังกัตยากับกัตยาจับวินตีสยาวินตีหุ่มสวาหุ่มมุก
นี่คือรีสอร์ทเตางอยรีสอร์ทครับผม
เจ๋งกว่าดึง เยอะ นี่ครูบาอาจารย์องค์สมเด็จท่าน ที่ไปทนมา ทำบุญมา เองบอกเองก็ กูไปจัดเต็มเข้าใจไหมกูรอเลย
เดี๋ยวจะขอลงไว้นะครับเดี๋ยวจะต้อง
เรียก เข้าใจบอก
เดินทางไปที่กกอกต่อ
อย่าให้ 18 อัน
ครับพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายครับผม
ไปคู่กับยาของพี่
ขอสวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวจะ